ทำไมพอเราเคลมประกันสุขภาพแล้วมันเคลมไม่ได้เคลมยากนะคะ ฟังทางนี้เลยนะคะ ฟังทางนี้เลยนะคะ ก่อนท่านใดจะทำประกันชีวิตนะคะ ให้อ่านใบเสนอนะคะ ให้อ่านใบเสนอที่ตัวแทนเขาเอามาให้เราอ่านนะคะ ทุกวันนี้เขาจะบังคับให้ตัวแทนเนี่ยมีใบเสนอให้เราอ่านก่อนเซ็นเนาะ อ่าก็คือในโลกของผู้หญิงที่เป็นเกี่ยวกับพวกมดลูกนะคะ พวกเนื้องอกในมดลูก เยื่อบุโพรงมดลูกอักเสบนะคะ เนื้องอกถุงน้ำดีโรคมะเร็งทุกชนิดนะคะอ่าพวกนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าก่อนที่จะทำประกันนะคะห้าปีเรามีการปรึกษาแพทย์อันนี้แบบเปิดกรมธรรม์คุยให้ฟังเลยนะ ก่อนที่เราก่อนที่เราจะทำประกันเนาะถ้าเรามีอ่าปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับเรื่องพวกโรคพวกนี้ที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยนะอ่าห้าปี แล้วถ้าเกิดว่าเรามีการรักษาเนี่ยเขาจะไม่รับผิดชอบเรานะเพื่อนๆนะคุณแม่ๆนะอ่าเพื่อนๆก็ได้เนาะเพราะแหม่มเองก็ห้าสิบบวกๆเหมือนกันเนาะแอปทำให้ดูดีแค่นั้นเองก็มาเล่าสู่กันฟังที่นี้นะคะถ้าเราไป อ่ารักษาเกี่ยวกับเคลมเกี่ยวกับพวกนี้แล้วเนี่ย เขาก็จะให้ถ้าเราทำไปแล้วเนาะเขาก็จะให้เราเนี่ย อ่าสำรองเงินจ่ายก่อนอย่างแบบนี้เข้าสมิติเวชเนาะก็สำรองไปอยู่ที่สองแสนกว่าบาทเคลมประมาณหนึ่งเดือนลุ้นเกือบตายจะได้หรือเปล่า <laughs> นะคะก็ก็ได้แต่ว่า อ่าก็ เราก็ไม่รู้เนาะว่าเราไปหาไปหาหมอเนี่ยตรวจมะเร็งปากมดลูกเนี่ยหมอเขาจะเขียนอะไรเราก็เราก็ลุ้นอยู่แต่เผอิญว่าตัวเองก็โชคดีที่เคลมได้หรือ ถ้าท่านใดนะคะบางท่านก็ก็บางท่าน การส่งประกันนี่สำคัญมากเลยนะคะก็คือถ้าเกิดว่ามันขาดไปแล้วเลยสามสิบวันไปแล้วเนี่ยเรายังไม่ประสงค์คือเขาจะผ่อนผันให้เราสามสิบวันถ้าเลยสามสิบวันไปแล้วเนี่ยหนึ่งวันก็ช่างเหอะถ้าเกิดว่าเรามีการเคลมเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะนับจากวันที่เราไปส่งวันนั้นไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวันและหลังจากหนึ่งร้อยยี่สิบวันเขาถึงจะรับผิดชอบเราในโรคนั้นๆนะคะในโรคนั้นๆด้วยและเขาจะแยกออกมาด้วยว่ามีโรคอะไรบ้างอย่างโรคเนื้องอกถุงน้ำโรคมะเร็งทุกชนิดริดสีดวงทวารไส้เลื่อนทุกชนิดต้อเนื้อหรือต้อกระจกนะคะการตัดทอนซิลนะคะอ่านิ่วทุกชนิดเลือดอ่าเส้นเลือดขอดที่ขาเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เปิดกรมธรรม์อ่านให้ฟังอันนี้สำคัญมากเลยเนาะบางท่าน บางท่านทำประกันแล้วก็เซ็งเนาะมันเห็นหลายคนเลยนะที่ทำประกันแล้วก็เซ็งแล้วก็เบิกไม่ได้เนาะก็ฝากเพื่อนๆด้วยเนาะก็ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะถ้าเกิดว่ามีอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาอ่าเล่าสู่เพื่อนๆฟังเนาะตัดมดลูกไปแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างนะคะพบกันคลิปต่อไปสวัสดี